Yourself and rise, rise, and make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับประเด็นที่เพื่อนๆสงสัยนะครับว่าโบรูโตะเนี่ยจะเป็นนินจาถอนตัวจริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ต้องขอเตือนกันไว้ทุกคลิปเลยนะว่าคลิปของช่องเราทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆเนี่ยได้สงสัยกันเข้ามานะครับผมจากประเด็นในมังงะโบรูโตะตอนที่ห้าสิบสามนะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยช่วงท้ายๆก็จะเห็นว่าโบรูโตะเนี่ยได้ทำร้ายซาสึเกะนั่นเองซึ่งตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เคยพูดไว้แล้วนะครับว่าเขากลัวนะครับผมกลัวที่ร่างนี้เนี่ยจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่อยากที่จะใช้ร่างนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมมันได้และเขาเนี่ยกลัวที่จะทำร้ายคนรอบข้างนั่นเองซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะครับผมที่ตัวของโบรูโตะเนี่ยจะออกจากหมู่บ้านเพราะสถานการณ์นี้นะครับเพราะว่าเขาเคยบอกกับซาสึเกะไว้แล้วแล้วก็ตัวของซาสึเกะเองเนี่ยก็ยืนยันแล้วด้วยว่าจะเป็นคนปกป้องหรือว่าเป็นคนหยุดโบรูโตะในร่างของโบรูชิกินี้นะครับผมแต่ถ้าผลมันออกมาเป็นว่าซาสึเกะเนี่ยบาดเจ็บเพราะร่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะไปตอกย้ำให้กับโบรูโตะได้นะครับว่าขนาดนินจายอดฝีมืออย่างซาสึเกะเนี่ยยังพลาดท่าให้กับร่างโบรูชิกิได้และคนอื่นเนี่ยจะเหลือหรอซึ่งมันก็อาจจะไปตอกย้ำเขาได้นะครับว่าถ้าร่างนี้เนี่ยเกิดอาละวาดข้างในหมู่บ้านขึ้นมาหรือว่าอาละวาดตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนเขาขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆของเขาเนี่ยจะตกอยู่ในอันตรายนะครับผมตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็อาจจะคิดหนีออกจากหมู่บ้านก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวด้วยนะครับของน้องสาวของแม่อะไรทำนองนี้แล้วก็ของพวกพ้องด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้โมโมชิกิเนี่ยมันจะใช้ร่างโบรูโตะอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยคือตัวของโบรูโตะเนี่ยไม่มีสติเลยนะครับผมต้องขอย้ำว่าไม่มีสติสัมปชัญญะเลยนะครับทำอะไรลงไปเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเองเลยถึงรู้นะครับผมแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้เพราะว่ามันได้สิงร่างไปแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งขนาดในตอนที่สู้กับโบโลนะครับผมตัวของโมโมชิกิเนี่ยยังต้องเป็นคนออกจากร่างเองเลยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันก็คงจะสิงได้แบบยาวๆเลยนะครับผมแต่เห็นว่ามันเนี่ยก็หมดแล้วไงฆ่าโบโลได้แล้วมันก็เลยอ่ะออกให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยโบรูโตะเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวเองเลยนะครับว่าเขาทำอะไรลงไปรู้แต่เพียงว่าเห็นคนอื่นเนี่ยจับร่างกายของเขาไปต่อสู้เท่านั้นเองจนเขาได้มายินการอธิบายของอามาโดะนะครับเขาจึงได้เข้าใจว่า นั่นแหละคือไอโมโมจิกิเนี่ยมันกำลังสิงร่างเขาอยู่ ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับผมที่จะทำให้โบรูโตะเนี่ยหลังจากจบศึกครั้งนี้แล้วเนี่ยเขาจะไม่กล้ากลับเข้าไปที่หมู่บ้านนั่นเองนะครับผมเพราะว่ากลัวนะครับกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไปทำร้ายคนอื่นอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมแล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยจะรีบหนีออกจากหมู่บ้านให้ไวที่สุดนะครับผมแน่นอนแหละว่าถ้าตัวของโบรูโตะนะครับผมออกจากหมู่บ้านไปแล้วเนี่ยคนที่เป็นอาจารย์อย่างซาสึเกะเนี่ยยังไงก็จะต้องออกตามไปกับโบรูโตะอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวซาสึเกะเองอย่างที่ผมได้พูดไปหลายๆคลิปนะครับว่าเขาเนี่ยเคยสัญญาแล้วก็มั่นหมายกับโบรูโตะเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าโบรูโตะเกิดใช้ร่างนั้นและเกิดควบคุมร่างนั้นไม่ได้เนี่ยตัวของซาสึเกะจะเป็นคนหยุดให้เองนะครับผมและผมคิดว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะรักษาคำพูดยิ่งชีวิตนะครับผมและคิดว่าน่าจะออกเดินทางไปกับโบรูโตะแล้วก็น่าจะมีการฝึกฝนกันอยู่รอบนอกนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะไปตรงพอดีเลยนะครับผมมันก็จะไปตรงกับที่อาจารย์เนี่ยเขาได้มีการมาแถลงบอกนะครับว่าตัวของเนื้อเรื่องโบรูโตะเนี่ยจะต้องมีการ time skip นั่นเองแต่ time skip ของเรื่องโบรูโตะเนี่ยก็จะแตกต่างจากเรื่องนารูโตะนิดนึงนะครับตัวของเรื่องนารูโตะเนี่ยพอเวลา time skip ใช่ไหมครับผมตัวของซาสึเกะที่หนีออกจากหมู่บ้านไปเป็นนินจาถอนตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีการไปถ่ายถึงซาสึเกะเลยนะว่าตัวของซาสึเกะฝึกกับโอโรจิมารุแบบไหนและฝึกไปถึงขั้นไหนแล้วมีแต่ time skip มาทางนารูโตะนะครับผมที่ได้มีการถ่ายว่าเออตัวของนารูโตะอยู่กับจิระยะยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ได้มีการเสริมตอนพิเศษขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าในเนื้อเรื่องของโบรูโตะเนี่ยก็จะเบนไปทางโบรูโตะแล้วก็ซาสึเกะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ทางหมู่บ้านอย่างพวกซาราดะมิซึกิอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับที่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะแวะเวียนมาหาบ้างและประเด็นที่เพื่อนๆสงสัยกันเลยนะครับว่าโบรูโตะเนี่ยจะเป็นนินจาถอนตัวหรือเปล่านะครับผมโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าการที่มันออกจากหมู่บ้านไปเนี่ยนารูโตะเนี่ยก็จะให้สถานะเดียวกันกับตอนที่เขาเนี่ยออกไปฝึกวิชากับจิระยะนั่นเองนะครับถึงจะออกจากหมู่บ้านแต่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนินจาถอนตัวนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนินจาถอนตัวเนี่ยทางหมู่บ้านเนี่ยจะต้องส่งหน่วยลับไล่จับหรือว่าไล่ฆ่านั่นเองนะครับแต่ตัวของโบรูโตะเนี่ยออกไปเพื่อฝึกวิชาแต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยเขาได้สอบจูนินกันถ้าตัวเองมาสอบไม่ทันหรือว่าไม่ได้มาร่วมสอบเนี่ยตัวเองก็จะกลายเป็นเกรดเนนคนเดียวเหมือนกับนารูโตะนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือข้อเสียของการที่โบรูโตะออกจากนอกหมู่บ้านนั่นเองแต่คิดว่าไอตัวของโบรูโตะเนี่ยมันไม่น่าจะซีเรียสอะไรเรื่องตรงนั้นนะครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับตำแหน่งของนินจาอยู่แล้วขอเพียงแค่ตัวของมันเนี่ยได้เป็นเหมือนซาสึเกะก็พอนะครับผมที่มีความแข็งแกร่งแต่ไม่ต้องแบบอุดอู้อยู่ในห้องเหมือนนารูโตะเท่านั้นนะครับตัวของโบรูโตะก็พอใจแล้วเผลอๆเนี่ยไอตอนที่เราเห็นมันสู้กับคาวากิที่บนหน้าผา ของโคโนฮะเนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยน่าจะอยู่เกรดนินอยู่นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นความคิดของผมเองนะว่าตัวของโบรูโตะเนี่ยน่าจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นหรือว่าเลื่อนตำแหน่งไปยันจูนินหรือว่าโจนินนะครับผมก็น่าจะอยู่เกรดนินอยู่แล้วก็ได้มาสู้กับคาวากินั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นเกรดนินรุ่นต่อไปที่แข็งแกร่งกว่าจูนินแล้วก็โจนินนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยเนี่ยจริงๆเราจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมแต่ไหนๆคลิปนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่และเราเนี่ยก็จะรวมมาให้เลยนะครับผมนั่นก็คือประเด็นแผลที่ตาของโบรูโตะที่มีเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็มีการคอมเมนต์มานะครับว่าจริงๆแล้วแผลนั้นเนี่ยอาจจะเป็นซาสึเกะก็ได้ที่เป็นคนลงมือทำนะครับเพื่อที่จะหยุดโบรูโตะในร่างของโบรูชิกินั่นเองซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้สูงมากๆนะครับผมแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันยังมีคาวากิอีกหนึ่งคนนะครับผมและคาวากิเองเนี่ยตัวของเขาก็สามารถงอกแขนให้มันเป็นแหลมๆได้นะครับผมที่ได้สู้กับโบรูโตะใน teaser ก่อนที่คาวากิเนี่ยจะเปิดตัวมาถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถทำให้แขนของเขาเนี่ยเป็นเหมือนเคียวได้นั่นเองนะครับผมมันก็เลยมีความเป็นไปได้ถึงสองอย่างเลยนะว่าอาจจะเป็นซาสึเกะก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคาวากิก็ได้เพราะว่าณเวลานั้นนะครับตัวของนารูโตะเนี่ยไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าเขาเพิ่งใช้โหมดเบลิออนจบไปซึ่งเขาไม่มีแรงมาต่อสู้กับไอโบรูชิกิอย่างแน่นอนนะครับคนที่ยังมีแรงอยู่แล้วก็พอสู้ไหวเนี่ยก็จะมีคาวากิละหนึ่งคนนะครับผมและต่อมาเนี่ยก็จะเป็นซาสึเกะที่เขาเนี่ยก็จะยึดคำที่เขาสัญญาไว้ในใจนะครับถึงเขาไม่มีแรงแต่เขาก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องลูกศิษย์ของเขานะครับมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าสองคนนี้เนี่ยแหละน่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนทำนะครับแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็คิดว่าเป็นซาสึเกะนะครับผมแต่โดยความคิดส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมคิดต่างนะครับผมคิดว่าเป็นคาวากินะครับเพราะว่าไอตัวโบรูชิกิเนี่ยมันได้ป่าวประกาศออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ดังมากๆเลยว่าตัวของมันเนี่ยก็ได้หมดเสี้ยนหนามไปแล้วหนึ่งคนนั่นก็คืออินชิกิซึ่งมันก็เหลืออีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะนั่นเองซึ่งมันได้ทำร้ายซาสึเกะไปแล้วนะครับผมก็เหมือนการตัดกำลังไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมและตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็เป็นเหมือนของตายเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแรงที่จะมาสู้เนี่ยก็ไม่มีนะครับผมคิดว่าตัวโบรูชิกิเนี่ยมันน่าจะเริ่มเล่นงานจากคนที่ทำอะไรไม่ได้ก่อนนะครับผมอย่างนารูโตะเนี่ยมันน่าจะเริ่มเล่นก่อนเลยแน่นอนนะครับว่าถ้ามันจะมาเริ่มเล่นงานนารูโตะคนที่จะมาปกป้องนารูโตะเนี่ยไม่ได้มีแค่ซาสึเกะนะครับผมก็จะมีทั้งคาวากิด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็รักนารูโตะมากๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาไม่ปล่อยให้ไอโบรูชิกิเนี่ยมาทำอะไรนารูโตะได้แน่นอนนะครับผมเขาต้องป้องกันอย่างสุดกำลังแล้วก็สู้เท่าที่เขาจะสู้ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าตัวของคาวากิเนี่ยก็น่าจะมีสิทธิ์เหมือนกันที่จะทำให้โบรูโตะเนี่ยเกิดบาดแผลที่ดวงตาขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่า สรุปแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนทำนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็เอามาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่เพื่อนๆสงสัยเฉยๆนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งความคิดของเพื่อนๆแล้วก็บวกความคิดส่วนตัวผมลงไปด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ